คืนนี้ก็รอดูลิเกสอนรักคุณพ่อสอนรักกันต่อนะจ๊ะ เลิกตีสองนะ แล้วก็พรุ่งนี้อีกคืนหนึ่งนะคะ ข้อความนี้ซื้อทุกกลุ่มค่ะแม่โอ้ขอบคุณมากค่ะ ไม่เล่นละค่ะวันนี้งานพ่อน้องนุ่นนะคะไม่ได้ไปค่ะ วันที่สามเนี่ยน่าจะดูได้แค่ไลฟ์สดนะคะมันเป็นงานภายในภายในเขา ไม่ให้คนเข้าเลยว้ายได้หมี่ด้วยขอบคุณค่ะทานแล้วค่ะ คนเลยหายเลย วันที่เจ็ดมีค่ะ อ่ะกลุ่มปิดไงคะมิสซิสว้าวค่ะ ที่โรงแรม อี เอส ซี แสดงลิเกนะคะ กลุ่มปิดค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะให้อะไรเนี่ยนวดคุณนวดคุณ <laughs> ขอบคุณค่ะ คำเชิญสมบัติลับ คืออะไรอะคะ ได้ดูตอนลิเกเล่นใช่ไหมใช่ค่ะสวัสดีครับคุณสุพรรณ เขามีไลฟ์สดนะแต่ว่าเขาไม่ให้ไม่ให้คนนอกเข้าหรือไงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการเลี้ยงจากภายใน ดูจากสุราษฎร์โหคนใต้รู้จักเราเยอะนะเนี่ยเมื่อหัวค่ำก็มีแม่แม่โทรมาจากภูเก็ตขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่ดีๆที่มีให้กันจากหลายๆจังหวัดเมื่อคืนแม่น่ารักมาก <coughs> ชุมพรโอ้โห สวัสดีค่ะ ชุมพรภาคใต้ก็รู้จักเราเนาะ โอ้ยขอบคุณค่ะคุณสุนิสา เมื่อคืนแม่คือแม่ <laughs> เออ ไหว้ครู ไปสุรา จะไปทำโรงทานค่ะ ไปจากสุราษฎร์โอ้โห สุดยอดเลยค่ะโอ้โหขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อืมโหจากสุราษฎร์ แม่ใหม่จริงใจสุดๆตรงๆไม่อ้อม วันนี้ดูวนสามสี่รอบแล้วแม่ สวัสดีค่ะ ฮะ ฟินแลนด์จ้า เป็นแม่ซื้อเหมือนกัน โอ้ ขอบคุณค่ะ แล้วซื้อกลุ่มปิด อ่า งานไหว้ครูของพวกเราหรือยังคะ ทุกคนที่เป็นแฟนคลับบ้านบารมี เราก็เหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ช่วยกันนะคะ ช่วยกันดันให้ ให้ อ่า กลุ่มปิดเราคนเยอะๆนะคะ สวัสดีจ้าแม่คอย <laughs> ซื้อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ได้ ห้าพันคนยังไงแม่ซื้อภูเก็ตค่ะ โอ้โห สุดยอดนะคะ ช่วยกันดันให้ถึงหมื่นคนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า แต่แม่ก็ไม่คาดหวังหรอก ได้แค่ไหนก็ดีแล้วนะคะ อืม ซื้อแล้วค่ะ โอ้โห น่ารักมากค่ะ อุบล โอ้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณพี่อิ๋วนะคะ สวัสดีกันอีกรอบนะคะ วันนี้โดนเตือนทั้งวันเลย อืม คุณต่อต่อ สกลนคร โอ้โห จริงนะ แบบแม่คอยไม่ได้ไป <laughs> มีชื่อใหม่ละ ชื่อแม่คอย ไม่ใช่แม่ใหม่ละ ค่ะ เอฟ ซี น้องเจมส์จอนจากเกาะสมุยค่ะ โอ้โห คนตาย แม่ซื้อจากเกาะสมุยค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ เอฟ ซี แม่คอย ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆจังหวัดเลย ที่รักแล้วก็ชื่นชมในผลงานเรานะคะ แม่ได้อะไรทานข้าวค่ะ ก็ซื้อปลา ปลาผัดสามรสหวานหวาน ซื้อพะโล้ ซื้อพะแนง ซื้อผัดวุ้นเส้น จ้ะ แฟนคลับแม่เยอะค่ะ โห สุดยอดเลยเมื่อคืน สรุปแล้วเมื่อคืนนี้ดูแล้วก็แม่ได้เข้าไปยัง เออ เงียบไหมแม่สองหนุ่มไม่อยู่ เงียบจ้ะ ก็นี่มีคุณ มีลุงดา มีมอส มีคุณสตัง มานั่งคุยกันนะคะ เมื่อคืนสนุก โอ้โห ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แม่นะคะ ไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่าอยู่แค่สองคนกับพ่อ แล้วก็รัตนาคนหนึ่ง วันนี้ลูกน้องอื่นๆเขากลับบ้านกันนะคะ เพชรบูรณ์ แม่จองเล่นยายคอย ตลอดเลย <laughs> อยู่ละแวกเดียวกันเลยแม่อบอุ่นค่ะ ก็คุณสตังบ้าง น้องแพรวบ้างนะคะ ถ้าเขาว่างอ่ะเขาจะมานั่งคุยกัน แบบว่า คุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็วันนี้คุณสตางค์เขามาออกเหล็กให้วันนี้ก็ลงทุนซื้อเหล็ก แล้วก็ซื้อ เขาเรียกอะไรนะ ตีนเป็ด ลูกไม่อยู่ไปแก้แล้ว <laughs> คุณแพรวคุณอย่าพูดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเป็นประเด็นอีกคุณนุอาจจะเล่นลิเกไม่เป็นสุขนะคะถ้าเราสองคนไปแกะรางวัล เออไปแกะรางวัลหาค่าเหล็กคืนดีกว่าวันนี้ซื้อตีนเป็ดแล้วก็ซื้อเหล็กนะคะมาแล้วก็ซื้อแป้นนี้มาเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า เวทีลิเกค่ะตอนนี้ลิเกเราเยอะมากเวลาเดินนะมันเหมือนจะแอนแหละ เหล็กจะแอนก็ได้ ได้ความคิดจาก จากพี่แมว เดี๋ยวไปเปิดบ้านเลยเอาค่าเหล็ก คุณแพรคุณพูดเองนะคุณพูดเองนะแล้วคุณอย่าเอาไปฟ้องไม่ได้นะ แล้วก็ พี่แมวคือลุงของน้องเจมส์ที่มาน้องเจมส์นะคะเขาบอกว่าควรจะค้ำอย่างนี้นะเพราะว่าน้ำหนักมันเริ่มเริ่มมากขึ้น เวทีหลังหนึ่งอ่ะมันจะจะรับน้ำหนักได้ขี้ตันขี้ตันอะไรอย่างเงี้ยทีนี้คนเราเกิน คนเกินของเกิน คนสามสิบกว่าคนนะคะแล้วก็ลังแต่งหน้าเสื้อเพชรอะไรต่ออะไรเยอะแยะทีนี้น้ำหนักเกิน ก็คือจะต้อง เอาเหล็กมา ค้ำเพื่อเพื่อหนุนเอาไว้นะคะ ก็หมดไปห้าใบเทาก็หกใบแดงวันนี้นะคะโชคดีนะคะที่ไม่ต้องเสียค่าช่างเพราะว่าคุณสตางค์มาออกให้นะคะถ้าเสียค่าช่างก็อีกหลายนับ ยายคอยไอ้เขา <laughs> กลัวรางวัลหาย ใช่สวัสดีค่ะพี่หญิงอ้อ ก็หมดไป ห้าใบเทา กับหกใบแดง กลุ่มปิดซื้ออ่ากลุ่มปิดงานไหว้ครูซื้อที่เพจลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีได้เลยค่ะนะคะช่วยกันซื้อค่ะยังไม่ได้ซื้อซื้อเลยค่ะ